อ้าวชนแก้ว งวดเนี้ยเจ้าแม่กล้วยตานีอ่ะให้หวยแม่นแม่นนะไม่เสียแรงเลยที่ฉันน่ะไปชะเง้อจนคอจะหักอ่ะ
แหมงวดนี้ได้มาเป็นแสนเลยนะ
อุ๊ยจิ๊บจิ๊บไม่ถึงแสนแค่หลักหมื่น จิ้งจกร้องทัก จอจิ้งจอจก จึงจองสามจีเก้าตกเจ็ดแต่เก้าจิบเฮ้อ ได้มาเลขหนึ่งเลขเจ็ด งวดนี้ต้องเจ็ดเจ็ด ชัวร์ เจ็ดเจ็ด โอ้ย ออกมาได้เก้าเจ็ดไม่เห็นมีเจ็ดเจ็ดสักตัวเลยเนี่ยโอ้ยรัฐบาลกินเรียบ ฉันจบบ้าง อยู่ไหนนะ หายไปไหนวะ เฮ้ย ไง นี่วาย
เอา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 
วาย
ไปไล่ตีมันทำไมเนี่ย
ก็ฉันแทงเจ็ดเจ็ดหมดไปตั้งหลายหมื่นจะปล่อยมันไว้ได้ยังไง
ไม่ถูกหวยแล้วไปไล่ตีจิ้งจกเนี่ยนะ
ก็มันเสือกร้องจิ๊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 งจิ้งจกมันก็เจ็ดเจ็ดป่ะ
นี่ เมื่อไหร่เธอจะเลิกบ้าหวยสักทีนะหมดงวดหนึ่งงวดหนึ่งเนี่ยไม่ใช่น้อยเลยนะ
มันก็เงินของฉันเงียบปากไปเลยไปเลย
เป็นอย่างเงี้ย
งวดนี้จะลงทุนอะไรดีนะ ยังหาเลขลงทุนไม่ได้เลย เจ้าแม่ตานีเจ้าขา สาธุงวดเนี้ยขอตรงๆเลยนะเจ้าคะอย่าให้พลาดเลยนะเจ้าคะ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสอง หนึ่งสองสองหนึ่งเลขสวยด้วย อ้าวชนแก้ว งวดเนี้ยเจ้าแม่กล้วยตานีอ่ะให้หวยแม่นแม่นนะไม่เสียแรงเลยที่ฉันน่ะไปชะเง้อจนคอจะหักอ่ะ
แหมงวดนี้ได้มาเป็นแสนเลยนะ
อุ๊ยจิ๊บจิ๊บไม่ถึงแสนแค่หลักหมื่น
ถูกหวยแค่งวดเดียวเนี่ยดีอกดีใจกันน่าดูเลยนะ ที่ไอ้งวดที่เสียๆไปเนี่ย ไม่เคยมาคิดว่ามันคุ้มทุนหรือเปล่า
นี่ไอ้คุณสน หุบปากไปเลย คนกำลังเฉลิมฉลองกันอย่างมีความสุข ทำให้เสียอารมณ์หมด
สมบัติในบ้านเนี่ยก็ขายไปแทงหวยจนจะหมดอยู่แล้ว ต่อไปคงจะได้ขายบ้านอ่ะเบื่อ
เบื่อก็ไปให้ไกลๆ ไปพักก่อนแม่บอกให้ไปพักผ่อน ไป ไปสิ เออช่างเถอะ ลูกเผือกอยู่เฉยๆนะลูกขอแม่นับจุดหน่อยนะ งวดนี้แม่ยังไม่ได้เลขเลย นี่ไงหนึ่งสองสามสี่ห้า ฝั่งนี้ห้าฝั่งนู้นหกเฮ้ยห้าหกหกห้า ฮัลโหล รับซื้อของเก่าใช่ไหมคะ ไอ้โต๊ะตู้เตียงโซฟาที่ตกลงว่าจะขายอ่ะมาขนวันนี้เลยนะคะ ฉันรีบ เออเออเออถ้าโอนก่อนก็ดีนะคะฉันต้องการใช้เงิน โอเค เฮ้ยลงทุนหนักๆกำไรมันก็จะได้เยอะๆ เจ้าเผือกอย่าทำให้แม่ผิดหวังนะลูก
สี นี่เธอเอาบ้านมาจำนองเหรอ
อือหือ
เธอจะบ้าไปแล้วหรือไง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแกด้วยวะฮะ
บ้านเนี้ยเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของเราแล้วนะ
ทำไม มันเกี่ยวอะไรกับแก บ้านพ่อฉัน ฉันจะเอาไปขายหรือจำนองมันก็เป็นสิทธิ์ของฉัน
เออ ได้ ถ้าฉันจะใช้สิทธิ์ความเป็นสามีทัดทานเธอไม่ได้ งั้นเราเลิกกันดีกว่า
เออเลิกก็เลิกไป งวดนี้ฉันรวยแน่ แล้วอย่าสมสางกลับมาหาฉันก็แล้วกัน
ได้ ฉันก็ไม่อยากอยู่กับคนบ้าหวยอย่างเธอหรอก เชิญเธอรวยไปคนเดียวเลยนะ
ตกลาบ นี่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 พวกเรา ฉันถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฉันน่ะจะไปซื้อบ้านใหม่ถอยรถใหม่
อืมนี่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 ถอยผัวใหม่เลยสิ ไอ้สนมันไม่กลับมาแล้ว
ทิ้งไปเลย
เหรอเออดี นี่ฉันรวยแล้วฉันก็จะหาผัวหน้าตาเด็กๆใสๆเหมือนเจมส์จิไปเลย
ท้ง
ฉันเป็นอมิตะนะฉันกินเด็กอ่ะ เอาชนแก้ว
มามามาเอาชนเศรษฐีคนใหม่
โอ้ย นานๆเนี่ยฉันจะถูกแบบนี้นะโอ้ย
นะโชคดี
ถ้างวด ถ้างวดหน้าฉันถูกแบบว่ารางวัลที่หนึ่งอีกทีนะฉันจะพาพวกเธอไปเที่ยวต่างประเทศ แหม อย่าเรื่องเยอะนะเอาแค่ว่าไปต่างประเทศก็พอแล้วเออฉันก็คนตุน
เฮ้ยสีฉันว่า ล็อตเตอรี่อะแกไหม้ไฟไปแล้วว่ะ
โอ้ย ไม่ทันแล้วอ่ะไม่หมดแล้ว หมดกัน ความหวังพังทลาย บ้านก็ไม่มีอยู่ เงินก็ไม่มีใช้ งั้น ฉันขอไปอยู่บ้านพวกแกด้วยนะ
ฉันว่า ถ้าถ้าถ้าลอตเตอรี่มันไม่อยู่แล้วฉันฉันฉันก็ไม่อยู่แล้วด้วย
นะนะให้ฉันไปอยู่ด้วยคนนะ ไม่เหลืออะไรแล้ว หรือฉันจะต้องไปบวชชีขอเข้าพระ
กิน